เราจะให้ดูความงามของเฟื่องฟ้าต้นนี้กัน มันงามจริงๆเลยดูมันออกดอกสิ สวยมาก เฟื่องฟ้าที่ดอกสวย ดูนะคะ คือออกทุกกิ่งออกทุกก้านเลยค่ะ นี่คือต้นของมัน ซื้อมาต้นนิดเดียว ออกกันซะสองสีนะคะ มีสองสี จะเป็นสีบานเย็นแล้วก็สีชมพูอ่อนๆ อันนี้คือด้านหน้า ส่วนด้านใน ด้านในจะอยู่ในรั้วบ้าน นู่นเลย ออกเสียสะพรั่งเลยค่ะ สะพรั่งสะพรั่งเลย ดูสิ ออกทุกกิ่งก้าน มันดูไกลๆมันสีแดงเนาะ แต่ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นสีชมพูอมม่วง กับสีชมพู นี่สวยมาก เป็นคนที่ชอบดอกไม้ ตื่นเช้ามาเห็นดอกไม้แล้วก็มีความสุข สดชื่น สดชื่น สดชื่น